สวัสดีครับ และนี่คือ The Story of AlekT Teeradetch หลาย ๆ ครั้งเขาเป็นคนคิดถึงคนอื่นจนลืมความต้องการของตัวเองครับผม แต่อยู่กับผมอะเขาจะมีความต้องการของเขาชัดเจน <laughs> แฟนของคุณเวลาคุณถามว่าอยากกินอะไรแล้วเขาตอบอะไรก็ได้ คืออะไรก็ได้จริงหรือเปล่า คุณไม่มีโบของตัวเอง ของโบเนี่ยคือเวลาเล็กถามว่าอยากกินอะไรคะวันนี้โบบอกอะไรก็ได้ นั่นคืออะไรก็ได้จริง ๆ อะไรก็ได้เลย พี่เล็กเลือกเลยแปลอะไรก็ได้ของเขาแปลว่าอะไรก็ได้จริงๆ ยิ้มอะไรอ่ะหลังกล้องอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการไม่ได้คิดว่าเราจะได้มาเป็นนักแสดงจะได้มาเป็นดาราหรืออะไรอย่างนี้เลย ตั้งแต่เด็กอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหล่อหรือว่าแบบหน้าตาดีหรืออะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะเคยมีคนชมก็คือล่าสุดก็คือตอนแบบห้าขวบหกขวบอะไรเงี้ย ว่าแบบอุ๊ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยขออุ้มหน่อยอะไรเงี้ยจนมาช่วงปีหนึ่งปีสองที่แบบได้เข้าวงการ ได้เป็นลีดจุฬาแล้วเราเริ่มผอมลงมาแล้วแบบก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ยเราก็หน้าตาดีเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> ด้วยความที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความคิดจะเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยไม่ได้มีความคาดหวังว่าเราจะโตไปถึงไหน ก็แค่คิดว่าเอ้ยก็ เงินค่าขนม เพราะว่าตอนแรกสิ่งที่เราตั้งใจจะทำคือเราอยากเป็นนักบิน พอวันหนึ่งเราได้เข้ามาเราได้เงินเรา happy ช่วงแรกมันเป็นมันเป็นแนวนี้ เราไม่ได้แบบมีความสนใจหรือว่าแบบรักหรือว่าชอบในการแสดงขนาดนั้น เราชอบเพราะเราได้เงิน พอเราเราถ่ายเราเราได้ทำงานไปเรื่อยๆเราเริ่มมองเห็นว่าแบบทำไม่ได้เราไม่พัฒนาเราโดนผู้กำกับด่า มันกลายเป็นความท้าทายว่าแบบอยากทำให้ได้ อยากเล่นให้เก่งขึ้น อยากแบบเล่นให้เก่งเหมือนพี่เคนธีรเดชอยากเป็นนักแสดงที่ดีอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายก่อนจนเราชอบ ชอบจนกลายเป็นแบบ เห็นคุณค่าของการแสดงจนกลายเป็นรักในอาชีพอะไรเงี้ย ใช้คำว่าอะไรดีอะเล็กรู้สึกว่าเล็กไม่ได้ตั้งใจที่จะเติบโตขนาดนั้น คือมันคืออาชีพของเรา มันคือมันคืออาชีพที่เรารัก มันคือการงานที่เรารักแหละฮะแต่ว่ามันเป็นนามธรรมอ่ะ มันไม่ใช่รูปธรรมอ่ะ วิธีการพัฒนาตัวเองใน ใน ในศาสตร์เนี่ยเล็กว่ามัน มันเป็นนามธรรมมากๆอ่ะ มันไม่มีแบบข้อกำหนดตายตัวว่าจะทำยังไงถึงจะพัฒนา ในด้านนี้อ่ะ เราแค่ต้องใส่ใจกับงาน ใส่ใจกับ การ เติบโต ทั้งในด้านวัยของเรา ด้านอารมณ์ของเรา ด้านประสบการณ์ของตัวเราเอง การที่เราจะเป็นตัวละครอะไรสักตัวเราต้องเล่นกับจิตใจของเราเอง การที่เราจะเข้าใจเขาหรืออะไรเงี้ย เรียกว่ายิ่งประสบการณ์ชีวิตของเราเยอะอะเราจะมีความ empathy คือเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ได้มากขึ้นด้วยวัยของเราด้วยประสบการณ์ของเรามันทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราเจอ รวมถึงคุณค่าที่เราให้กับการแสดงอ่ะมันก็มากขึ้นเรื่อยๆตามวัยของเราเหมือนเรามองเราเห็นคุณค่าในการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้มันคือการ เราศึกษาเราศึกษา ชีวิตของเราไปพร้อมๆกับการแสดงเพราะว่าการที่เราจะเล่นเป็นใครสักคนเราต้องพยายามเข้าใจเขาพยายามเข้าใจชีวิตเขามันมันทำให้ด้านอารมณ์ของเล็กเองด้วยด้านความเป็นมนุษย์ของเล็กมันก็โตขึ้นเรื่อยๆด้วยก็เลย รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่สิบสามปีที่ผ่านมาเราโต เราโตในสิ่งเหล่านี้เยอะขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่ามันเป็นตอนนี้เป็นเล็กอยู่ในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวก่อนหน้านี้เราอาจจะมองแบบกว้างๆแบบอนาคตฉันอยากทำอันนี้อยากเป็นแบบนี้อยากมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มวางแผนให้มันเป็นแบบ เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นว่าแบบอ่ะ step ต่อไปคืออะไร step ต่อไปคืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากแต่งครับผมก็อยากแต่งแล้วเราก็คิดว่าเราก็อยากแต่งกับคนนี้เมื่อก่อนเคยพูดว่ารอพร้อมก่อนแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามันไม่มีจริงหรอกคำว่าพร้อมอะพอเราได้ถึงจุดหนึ่งเราก็ยังอยากเราก็ยังอยากเติบโตหรืออยากได้เพิ่มขึ้นไปอีกมันไม่มีคำว่าพอหรือพร้อมอยู่แล้วเล็กว่าแต่เล็กคิดว่าพอถึงจุดหนึ่งอะเราจะรู้ว่าช่วงนี้แหละ การแต่งงานมันไม่ใช่เล็กเล็กคนเดียวเนาะมันต้องเป็นคู่ของเล็กด้วยเนาะที่ที่เขาเองก็ต้องแบบเออ แต่งงานกันเถอะเหมือนกันอะ
ตัวเลขหนึ่งถึงสิบ วัดใจตรงกันเลยนะหนึ่งสองสามสี่
เล็กรู้สึกว่าเรามีเรามีคนที่ติดตามเราอ่ะเขาเอ็นดูพวกเรามากคือตอนเล็กเด็กๆอ่ะเล็กจะรู้สึกว่ารวมถึงตอนนี้ด้วยนะเราจะมองมองคนมองมองเหล่าดาราเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเขาแบบเตรียมกันมาหรือเปล่ามันต้องมีการวางแผนอะไรงี้มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแต่คือด้วยความที่ตัวเล็กเองอ่ะกับผู้จัดการเนี่ย เล็กไม่เคยมานั่งคุยกันเลยว่าเราต้องวางตัวแบบไหน อยากให้แนวทางการแต่งตัวของเล็กไปทางไหนอยากให้แนวทางการ ตอบคำถามสื่อของเล็กไปทางไหนอยากให้เล็กดูเป็นคนยังไงในสายตาประชาชนไม่เคยมานั่งวางแผนอะไรเหล่านี้เลยสักครั้งเดียวอ่ะมันทำให้เล็กทุกวันนี้ก็คือเป็นเล็กที่เรียวมากๆโบเองก็เหมือนกันก็เป็นโบที่เรียวมากๆอะไรเงี้ยยุคเนี้ยคนชอบความเรียวแล้วการที่เราเป็นตัวเองทั้งคู่ตั้งแต่ต้นมันเลยทำให้คนรู้สึกเอ็นดูคู่เราโดยที่เราพวกเราเองไม่ต้องวางแผนหรือไม่ต้องแบบมานั่งระวังอะไรอ่ะต้องขอบคุณคนที่ติดตามเราด้วยที่แบบที่แบบเอ็นดูพวกเราที่เป็นแบบนี้ครับผม คือเล็กอ่ะไม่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 เคยบังคับหรือว่าไม่เคยคิดเลยว่าน้องจะต้องหุ่นดีต้องหุ่นแบบนู้นแบบนี้ตัวเล็กเองไม่เคยคิดเลยเล็กอาจจะคิดอย่างเดียวคือ เล็กอยากให้เขาแข็งแรง เล็กไม่ได้ชวนไปกินอย่างเดียวเล็กก็ชวนไปออกกำลังกายด้วยที่เล็กชวนไปออกกำลังกายก็ไม่ได้อยากให้หนูผอมไม่ได้อยากให้หนูต้องแบบ เปลี่ยนไปหรืออะไรยังไงแค่อยากให้ไปออกกำลังกายเพราะพี่ชอบออกกำลังกายอยากให้สุขภาพดีคือโบเป็นสาวเป็นผู้หญิงที่โครงใหญ่เล็กก็เป็นผู้ชายที่โครงใหญ่แน่นอนเราไม่ได้เราไม่มีทางผอมแบบ ผอมแบบผอมแห้งอ่ะคนที่เขาเห็นเราแล้วเขาเป็นเราเราเป็นคนของประชาชนเราเป็นอยู่ในสปอตไลท์คนแน่นอนว่ามีคนอยากเลียนแบบเราเยอะแยะอ่ะโบเบบีจะอยู่ใน วงการเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนคนคนอยากเป็นเหมือนหนูเยอะคนชอบไลฟ์สไตล์ของหนูเยอะเนี่ยแต่ถ้าหนูปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเพละอ้วนโดยที่สุขภาพไม่แข็งแรงอะเล็กเองก็ไม่เห็นด้วยอยากให้แข็งแรงไว้ก่อนอยากให้สุขภาพดีแล้วเราด้วยความที่เล็กจบด้านนี้มาเนาะเล็กจบวิทยาศาสตร์การกีฬามาเล็กก็มีความรู้เรื่องโภชนาการอะไรเงี้ยเล็กก็เลยจะมีสอนน้องอยู่เรื่อยๆว่าแบบเออลองกินอันนี้แทนหรือว่าแบบอะไรที่มันไม่ควรกินอะไรควรกินไม่ควรกินอะไรเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ห้ามแบบพอแล้วเดี๋ยวอ้วนคือจะไม่เราจะไม่พูดคำนี้ ทุกวันนี้เลยก็คอยเตือนน้องว่ากินแค่นี้ก่อนสั่งแค่นี้ก่อนพอก่อนแล้วก็จะคอยช่วยเลือกอาหารสมมติว่ามีมีเมนูห้าอย่างแล้วแบบน้องอยากกินอันนี้อันนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้มันเป็นงี้นะเอาอันนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคอยช่วยคอยเลือกคอยเตือนนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าไม่เคยห้ามว่า พอแล้วเดี๋ยวอ้วนไม่เคยห้ามคำนี้เลยอืม
เรื่อย พากันรวยไปเรื่อยๆนะคะ
หลายๆครั้งเขาเป็นคนคิดถึงคนอื่นจนลืม ความต้องการของตัวเองครับผมแต่อยู่กับผมอะเขาจะมีความต้องการของเขาชัดเจน <laughs> ไม่แต่ว่าดีเล็กชอบเพราะว่า เขาเป็นคน อะไรก็ได้อะ อะไรก็ได้ที่อะไรก็ได้จริงๆอะแฟนของคุณเวลาคุณถามว่าอยากกินอะไรแล้วเขาตอบอะไรก็ได้คืออะไรก็ได้จริงหรือเปล่าคุณไม่มีโบเป็นของตัวเอง ของโบเนี่ยคือเวลาเล็กถามว่าอยากกินอะไรคะวันนี้โบบอกอะไรก็ได้นั่นคืออะไรก็ได้จริงๆอะไรก็ได้เลยพี่เล็กเลือกเลยแปลอะไรก็ได้ของเขาแปลว่าอะไรก็ได้จริงๆมันทำให้ชีวิตเล็กง่ายมากช่วงแรกไม่เข้าใจอ่ะช่วงแรกช่วงแรกที่มันยังยังยังปรับจูนกันอยู่ไม่เข้าใจอะไรก็จะแบบอันนี้ได้ไหมซูชิได้ไหมได้พิซซ่าได้ไหมได้ เออปิ้งย่างได้ไหมได้คืออะไรก็ได้จริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่เขาอยากกินแล้วเขาจะบอกกับเล็กก่อนเลยเบบีวันนี้หนูอยากกิน นี่ค่ะหนูอยากกินนี่ค่ะโป๊ะเข้ามาให้เราเลยแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวพี่ส่งร้านให้เลือกเนี่ยแม้แต่เรื่องเล็กเนี่ยมันก็เข้ากันมันก็เลยแบบ เราคือโบเป็นคนที่แบบเหมือนสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีกับทุกคนอ่ะแต่มันดีกับเล็กอ่ะคืออย่างเช่น เวลาเรามีปัญหาอะไรเวลาเล็กมีปัญหาอะไรอ่ะเล็กอาจจะเป็นคนที่จัดการด้วยตัวเอง เออแต่โบอ่ะไม่ได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหา โบแค่จะอยู่ข้างๆเขาจะรู้ว่าเรามีปัญหาแล้วเขาจะอยู่ข้างๆเราเขาจะไม่ทิ้งเราไปไหน อืม
แต่นักข่าวรักเขานะเวลาให้ไปสัมภาษณ์เลย
ไม่เท่าเล็กหรอก
รักทั้งคู่
ไม่หมายถึงไม่เท่าที่เล็กรักโบหรอก ยิ้มอะไรอ่ะหลังกล้องอ่ะ <laughs> คือจริงๆต้องย้อนกลับไปเล็กเล็กเคยเล่นละครเรื่องหนึ่งชื่อเอ่อนี่รักในกรงไฟเล่นเป็นมาเฟียเหมือนกันเป็น feel มาเฟียเหมือนกันแต่นั้นเป็นมาเฟียใจดีแต่ว่ามาเรื่องเนี้ยคือ มันอีกแบบหนึ่งเลยอะพอพูดถึงมาเฟียทุกคนจะแบบเฮ้ย มาเฟียต้องเป็นคนแบบดูดุดุ ใส่แว่นดำหรืออะไรงี้สูบบุหรี่กินเหล้าหรืออะไรงี้ใช่ไหมมันทำให้เล็กไปไปไปทำการบ้านครับผมไปทำการบ้านว่าเอ้ยเราจะเป็นเมคินแบบไหนดีเราจะเป็นมาเฟียแบบไหนดีเล็กก็เลยไปดูพวกซีรีส์มาเฟียดูพวกสารคดีใน Netflix เนี่ยก็เลยไปดูแล้วก็แบบเอ้ยคนเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ได้แบบเขาดูเป็นคนธรรมดาอะไรแบบมีการแต่งตัวเนี้ยบๆเท่ๆบ้างก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่เขาเคยทำมามากกว่าแบบผู้คนพูดถึงเขายังไงผู้คนรู้ว่าคนคนนี้ ของจริงคือสายรักสายเลือดเนี่ยเป็นละครที่ไม่มีจังหวะเหนื่อยเลยอะด้วยความที่เรื่องราวต่างๆในละครนะมันมีมันมีมันมีปมอยู่เยอะแล้วมันมันไม่ได้ถูกละเลยเลยอะทุกๆปมจะค่อยๆถูกเฉลยออกมา ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นตอนจบที่มันที่เท่าที่เล็กอ่านบทและเล่นไปนะรู้สึกว่าตอนจบของเรื่องเนี่ยสมบูรณ์มากแล้วที่สำคัญก็คือเล็กชอบเอ่อเคมีของเมคินกับมนมีนามากคือเขาเป็นคู่ที่เหมือนไม่มีการไม่ไม่มีไม่มีช็อตหรือไม่มีฉากที่จงใจให้แบบจิ้นให้แบบ ให้คนดูรู้สึกฟินมันจะไม่ใช่แต่มันจะ มันจะเป็นเรื่องราวของตัวละครสองตัว ที่มันจะทำให้คนดูรู้สึกว่ายังไม่ทันแตะตัวกันเลยแค่แบบเหมือนคุยคุยกันแล้วก็แบบหลบหน้าไปแบบปากเผยอยังไม่ทันยิ้มด้วยซ้ำอ่ะคนดูก็รู้สึกว่า เขินแล้วอะไรเงี้ยเรียกว่าจะมีคนหลายคนที่บอกว่า ละครไทยน่าเบื่อเนี่ยหกล้มจูบกันอีกแล้วเอ้ยหกล้มมองตากันอีกแล้ว เราไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วแล้วเราจะได้เสพแต่แบบเหมือนความเรียลของของชีวิตของตัวละครจริงๆที่มันใกล้เคียงกับ กับชีวิตจริงๆของเราด้วยครับผม ฝากด้วยครับสายรักสายเลือด ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางช่องสามหรือว่าจะดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชันสาม plus หรือว่า Netflix ก็ได้ครับผม